ครับสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผม กับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาอัปเดตศิลาหุ้มทองนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เขาก็เพิ่งแตกยอดออกมาใหม่ หนึ่งใบนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวผมจะให้ชมใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ศิลาหุ้มทอง หน้าเทพนะครับเพื่อนๆครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีกันหรือยังเนาะนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนต้นนี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์ที่สวนนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะครับผมก็อย่าลืมนำไปเก็บไว้ทำเป็นแม่พันธุ์ที่สวนนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม หลายๆคนที่มีอยู่อาจจะมีหน้าไม่ซ้ำกันนะครับ ศิลาหุ้มทองรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น บอนสีที่ราคาไม่ลงนะครับเพื่อนๆครับผมแล้วก็มีหน้าแผงหน้าใหม่มาเรื่อยๆนะครับหน้าด่างหน้าอมชมพูหน้าเหลืองด่างเหลืองนะครับผมมีหลายหน้ามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันนะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับผมจะมีลักษณะสวยงามแบบไหนนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมมีลักษณะ ใบรูปหัวใจทรงไทยนะครับผมใบใหญ่หนากว้างนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับจะเลี้ยงในตู้อบก็ได้แล้วก็เลี้ยงนอกตู้อบก็ได้นะครับ มาดูก้านนะครับผมก้านสีดำเข้มเลยนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ สะดือก็สีดำเข้มนะครับผมกระดูกจะเป็นสีเขียวนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ มาดูโทน สีของเขานะครับผมบนใบ ก็จะมีเม็ดสีชมพูอมขาวนะครับเพื่อนๆครับผมสีขาวอมชมพูเม็ดแดงนะครับผมหน้าเปิดนะครับผมตามใบต่างๆนะครับนี่นะครับสวยงามแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนใบใหม่เขานะครับผมก็จะออกมาเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ส่วนถ้าใบแก่แล้วนะครับผมก็จะเป็นสี แดงเปิดๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็อมชมพูมีเม็ดสีขาวอมชมพูนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์ของศิลาหุ้มทองที่ถูกต้องนะครับผมไม่ควรขยายพันธุ์ทางหน่อนะครับ ให้ผ่าชิ้นบอนสีนะครับผมที่มีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะครับผมให้ผ่าชิ้นเอานะครับ ถ้าเราผ่าชิ้นนะครับผมก็จะเป็นศิลาหุ้มทองแผงหน้าอมชมพูบ้างนะครับผมหน้าเขียวด่างฮาร์ปเหลืองบ้างนะครับผมก็มีหน้าเทพหลายๆหน้านะครับผมถ้าเราผ่าชิ้นหัวนะครับแต่ถ้าเราแยกหน่อนะครับผมเราก็จะได้หน้าเดียวนะครับผม เหมือนหน้าแม่พันธุ์ของมันเลยนะครับแต่ถ้าเราผ่าหัวนะครับผมเราจะได้หลายหน้ามากๆเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมศิลาหุ้มทองเป็นบอนสีที่ราคาไม่ตกนะครับผมแล้วก็ มีคน ให้ความสนใจอยู่ตลอดนะครับผมตลาดก็ให้ความสนใจอยู่ตลอดนะครับการขายก็ขายง่ายนะครับผมศิลาหุ้มทองขายง่ายปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับแล้วก็การทำจำนวนก็ทำง่ายนะครับผมด้วยการผ่าหัวนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะแผงนะครับผมมันก็แผงไปในหน้าที่สวยนะครับอย่างเช่นแผงไปในหน้าอมชมพูนะครับผมด่างฮาร์ปด่างเหลืองนะครับหน้าเทพโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมหน้าเขียวหน้าปนเขียวหน้าปนเขียวเหลืองนะครับผมโอ้สวยงามมากครับ ที่ฮิตสุดนะครับผมก็มีหน้าด่างอมชมพูนะครับเพื่อนๆครับ ที่ มันแผงมาเป็นด่างอมชมพูสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมวิธีดูแลรักษาก็ไม่ยากนะครับผมเป็นบอนสีที่ดูแลรักษาง่ายนะครับผมศิลาหุ้มทองนะครับแล้วก็เป็นบอนที่แลอยู่ตลอดนะครับผมตัวเทพอยู่ตลอดเลยนะครับผมของหลายๆสวนแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาอัปเดตบอนสีศิลาหุ้มทองที่อยู่ในสวนของผมนะครับนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับผมถ้ายังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตบอนสีสวยๆให้ชมนะครับผมขอบคุณนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ